สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BA ANIME กันอีกเช่นเคยนะครับวันนี้เราจะมา spoil อนิเมะเรื่องตำนานจอมยุทธ์ภูตถังซานกันอีกเช่นเคยนะครับเอาแล้วละครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงอะไรมันมากมายเชิญรับชมรับฟังกันได้เลย
และในตอนนี้3วันต่อมาที่ค่ายทหารของจักรวรรดิเทียนโตถังซานกำลังฝึกฝนอย่างเงียบๆมีเสียงลมหายใจเบาๆราวกับเสียงมังกรมีหมอกสีขาวจำนวนมากรวมตัวเขาด้วยกันอยู่บนศีรษะก่อตัวเป็นดอกไม้สีขาวขนาดใหญ่3ดอกและในตอนนี้เสี่ยวอู่ที่อยู่ด้านนอกเต็นท์ก็ยกผ้าม่านขึ้นแล้วมองเข้ามายังด้านในเห็นถังซานกำลังฝึกฝนอยู่ที่นั่นทั่วทั้งตัวเปล่งแสงออกมาราวกับอัญมณีเมื่อนางเห็นเช่นนั้นนางก็ยิ้มออกมาอย่างมีความสุขที่ได้เห็นความแข็งแกร่งของถังซานเพิ่มขึ้นเสี่ยวอู่ในตอนนี้พลังวิญญาณของนางพัฒนาขึ้นจากระดับ76เป็น77แล้วเมื่อก่อนนางเคยกินดอกฤดีอาวรณ์และสมคริสตัลโลหิตมังกรทำให้ความแข็งแกร่งของร่างกายพัฒนาขึ้นอย่างมากในค่ายทหารของจักรวรรดิเทียนโตในตอนนี้ในแง่ความแข็งแกร่งทางกายภาพถังซานเป็นอันดับ1เสี่ยวอู่ก็คืออันดับ2และถังซานก็ไม่รู้ว่าร่างกายของเสี่ยวอู่แข็งแกร่งขึ้นไปเหนือมนุษย์ขึ้นทุกทีจู่ๆถังซานก็พูดขึ้นมาว่าเสี่ยวอู่ที่รักเข้ามาได้และถังซานก็ค่อยๆลืมตาขึ้นมาจากการฝึกฝนและเสี่ยวอู่ก็พูดขึ้นมาทันทีว่า
พี่อาการดีขึ้นแล้วหรือยัง
ถังซานก็เอื้อมมือไปดึงเสี่ยวอู่เข้ามาอยู่ในอ้อมแขนแล้วก็จูบลงบนใบหน้าของนางแล้วก็พูดว่าข้าสบายดีเจ้าไม่ต้องเป็นกังวลเสี่ยวอู่ก็กอดไปที่รอบเอวของถังซานพร้อมกับซบไปที่หน้าอกแล้วก็พูดขึ้นมาว่า
พี่ข้ามีความสุขมากเลยที่ได้อยู่กับพี่
และถังซานก็พูดว่าเพื่อที่ข้าจะกลายเป็นเทพสมุทรให้ได้เร็วมากขึ้นพวกเราต้องได้ห่างกันสักระยะหนึ่งเสี่ยวอู่ก็เงยหน้ามองขึ้นอย่างรวดเร็วมองไปที่หน้าของถังซานด้วยความตกใจ
พี่ว่าอะไรนะ
เมื่อถังซานเห็นความตกตะลึงในแววตาของเสี่ยวอู่ที่เต็มไปด้วยความกังวลและความหวาดกลัวถังซานก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะออกมาแล้วเขาก็พูดว่าอย่าเด็กโง่ฟังข้าพูดให้จบก่อนในการกลายเป็นเทพสมุทรข้าต้องพาเจ้ากลับไปที่เกาะเทพสมุทรอย่างแน่นอนรวมทั้งเพื่อนๆของพวกเราผู้อาวุโสปัวไซซีเคยบอกไว้หากปราศจากความช่วยเหลือจากพวกเจ้าข้าก็ไม่สามารถกลายเป็นเทพสมุทรได้ที่ข้าพูดก่อนหน้านี้หมายถึงข้าจะขอแยกตัวไปก่อนที่ป่าสิงโตก่อนที่จะกลับไปยังเกาะเทพสมุทรเจ้าก็รู้ว่าทักษะในการบินของข้านั้นเร็วมากหากให้เจ้าตามไปด้วยเกรงว่าจะเป็นการเสียเวลาพวกเจ้าไปรอข้าที่ชายฝั่งมหาสมุทรและเรียกเสี่ยวไปรวมทั้งสลามขาวปีศาจให้มารอหลังจากข้าหาวงแหวนวิญญาณให้กับค้อนเฮาเทียนเสร็จแล้วแล้วข้าจะรีบตามไปสมทบจะช่วยให้ประหยัดเวลาได้มากพวกเราจะห่างกันไม่เกิน10วันเมื่อเสี่ยวอู่ได้ฟังคำอธิบายของถังซานเสี่ยวอู่ก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอกแล้วก็ตีไปที่หน้าอกของถังซานเบาๆ
พี่นี่นะทำให้ข้าตกใจหมดเลย
ถังซานก็หัวเราะออกมาเสียงดังพร้อมกับบอกว่า ก็ใครจะรู้ว่าเจ้าจะพูดแทรกออกมาโดยที่ไม่ฟังข้าพูดให้จบก่อนเสี่ยวอู่ก็ทำหน้ามุ้ยตะมุตะมิแล้วกอดถังซานแน่นขึ้นเมื่อถังซานเห็นท่าทางที่อ่อนโยนของเสี่ยวอู่หัวใจของเขาก็พองโตขึ้นทันทีแล้วก้มลงจูบที่ริมฝีปากของเสี่ยวอู่อย่างดูเดือดเลือดพล่านและหนังก็กินเวลาไปโคตรนานและเวลาก็ผ่านไปหลังจากนั้นเพื่อไม่ให้ทุกอย่างล่าช้าถังซานก็อำลาพ่อของเขาอาจารย์ใหญ่และเสี่ยวเปิงแล้วก็ออกเดินทางทันทีในตอนนี้ถังซานไปยังป่าสิงโตคนเดียวส่วน6ตัวประหลาดเสือไลเคอร์คนอื่นๆไปรอที่ริมชายฝั่งมหาสมุทรพวกเขาได้ออกเดินทางในช่วงเวลากลางคืนได้ออกจากค่ายทหารไปอย่างเงียบๆนี่ก็คือแผนการของเสี่ยเปิงเนื่องจากว่าตำแหน่งของถังซานในกองทัพนั้นถ้าหากทหารรู้ว่าเขาจากไปย่อมส่งผลต่อขวัญและกำลังใจ ดังนั้นถังซานจึงจากไปอย่างเงียบๆปิดเรื่องนี้เป็นความลับและป้องกันไม่ให้จักรวรรดิวิญญาณยุทธล่วงรู้ได้และหลังจากนั้นเหตุการณ์ก็ได้ตัดมาที่หอผู้อาวุโสเมืองวิญญาณยุทธเซียนเหลินเซียก็ยืนอยู่อย่างเงียบๆตรงใจกลางของหอผู้อาวุโสหันหน้าไปทางรูปปั้นของทูตสวรรค์ที่มีปีกขนาดมหึมา6ปีกแล้วก็มีเสียงของไซสลาเอ่ยถามขึ้นมาอย่างใจเย็นว่าหลอนล็อกเจ้าพร้อมแล้วหรือยังเซียนเหลินเซียก็เงยหน้าขึ้นพร้อมกับตอบว่า
ท่านปู่หลานพร้อมแล้ว
และหลังจากที่พูดจบมีร่างของชายชราเดินออกมาจากที่ด้านหลังของรูปปั้นอย่างช้าๆแล้วก็พูดว่าก่อนมีชีวิตอยู่ของปู่ก็เพื่อประโยชน์ในวันนี้ปู่รอคอยวันนี้มานานมากกว่า100 ปีรอล็อกตามปู่มาและคนที่เดินออกมาก่อนหน้านี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับก็คือเซียนเต้าหลิวนั่นเองซึ่งครั้งหนึ่งเขาเคยเป็นหนึ่งใน3พรหมยุทธ์ที่แข็งแกร่งอย่างสุดขีดและในเวลาต่อมาก็มีแสงสว่างเกิดขึ้นอยู่ที่ทางด้านหลังของเซียนเต้าหลิวโอบล้อมเขาไว้ราวกับลูกบอลสีทองแล้วก็ปรากฏวงแหวนวิญญาณ9วงถูกจัดเรียงอย่างเป็นระเบียบอยู่เหนือศีรษะและในช่วงเวลาเดียวกันก็มีปีกสีขาว3คู่ปรากฏขึ้นและนี่ก็คือวิญญาณยุทธของเขาวิญญาณยุทธชั้นยอดทูตสวรรค์6ปีกนอกจากปีกที่เป็นสีขาวทั่วทั้งร่างกายของเซียนเต้าหลิวถูกห่อหุ้มด้วยแสงสีทองบนหน้าผากของเซียนเต้าหลิวมีอัญมณีรูปสี่เหลี่ยมเพียงการขยับนิดเดียวเขาก็มายืนอยู่ต่อหน้ารูปปั้นทูตสวรรค์ต่อมาก็มีแสงสีทองแปลกประหลาดพุ่งออกมาจากอัญมณีรูปสี่เหลี่ยมบนหน้าผากของเขาพุ่งตรงไปยังตำแหน่งจุดระหว่างคิ้วของทูตสวรรค์จู่ๆหน้าผากของทูตสวรรค์ก็เกิดละลอกขึ้นสีทองดูเหมือนว่ากำลังสั่นสะเทือนช้าๆหนึ่งครั้งเมื่อได้เห็นฉากนี้มันก็ทำให้เซียนเหลินเสียตกใจและประหลาดใจเป็นอย่างมากเพราะว่านี่เป็นครั้งแรกที่นางได้เห็นเซียนเต้าหลิวก็หันกลับมากวักมือเรียกพร้อมกับเอ่ยว่าหลอนล็อกตามปู่มาในตอนนี้เซียนเหลินเสียยังไม่ได้ปลดปล่อยวิญญาณยุทธออกมาจากนั้นทั้งคู่ก็ลอยขึ้นไปยังรูปปั้นทูตสวรรค์และในตอนนี้ทั้งเซียนเต้าหลิวและเซียนเหลินเสียก็หายเข้าไปยังรูปปั้นทูตสวรรค์หลังจากนั้นทั้งคู่ก็มาปรากฏตัวขึ้นที่วิหารแห่งหนึ่งที่ทุกอย่างรอบๆตัวก็เป็นสีทองวิหารแห่งนี้เป็นรูปหกเหลี่ยมมีเสาสีทองขนาดยักษ์6ต้นรองรับหลังคาและก็ไม่มีกำแพงทุกอย่างรอบตัวล้วนแต่เป็นภาพลวงตาไม่ว่าจะเป็นพื้นเพดานหรือเสายักษ์ทั้ง6ต้นและทุกอย่างก็ถูกแกะสลักลวดลายนับไม่ถ้วนลวดลายเหล่านี้เป็นรูปขนนกทูตสวรรค์ตรงใจกลางของวิหารนี้มีรูปปั้นทูตสวรรค์สูง3 เมตรลักษณะเหมือนกับรูปปั้นที่ตั้งอยู่ในหอผู้อาวุโสแต่มีขนาดเล็กกว่ามากรูปปั้นทูตสวรรค์ไม่ได้สร้างมาจากทองคำเป็นสีเทาและที่ด้านหน้าของรูปปั้นยังมีดาบยาวสีเทาปักอยู่ที่พื้นและด้วยความประหลาดใจเซียนเหลินเสียก็อดไม่ได้ที่จะเอ่ยถามว่า
ท่านปู่ที่นี่คือที่ไหนกัน
เซียนเต้าหลิวก็ยิ้มแล้วก็ตอบว่าที่นี่คือวิหารทูตสวรรค์ที่แท้จริงเป็นสถานที่ไว้สืบทอดตำแหน่งความเป็นพระเจ้าของเทพทูตสวรรค์เข้ามาใกล้ๆสิในขณะที่เขาพูดอยู่นั้นเขาก็โบกมือเรียกเซียนเหลินเสียเซียนเหลินเสียก็รีบเดินมาหยุดอยู่ที่ด้านหน้าของรูปปั้นจากนั้นเซียนเต้าหลิวก็จับมือของนางพร้อมกับจ้องมองไปที่อัญมณีรูปสี่เหลี่ยมบนใบหน้าของนางแล้วก็พูดขึ้นมาว่าที่นี่ยังเป็นที่ไว้สำหรับการทดสอบครั้งที่9เจ้าต้องนำพาแสงสว่างมาสู่โลกมนุษย์ทำให้เทพทูตสวรรค์ปรากฏขึ้นอีกครั้งบนดินแดนโต้หลัวไม่รู้ว่านานเท่าไหร่แล้วที่พระเจ้าไม่ปรากฏขึ้นหลังจากที่ทำสำเร็จเจ้าจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในแผ่นดินจากนั้นนำพาจักรวรรดิวิญญาณยุทธไปสู่ความรุ่งโรจน์
เมื่อเซียนเหลินเสีย
ได้ฟังคำอธิบายของเซียนเต้าหลิวดวงตาของเขาก็สว่างขึ้นจู่ๆก็มีร่างของคนผู้หนึ่งปรากฏขึ้นอยู่ในความคิดของนางร่างของคนที่เคยเอาชนะนางและเซียนเหลินเสียก็ไม่เคยลืมร่างของคนที่เคยเอาชนะนางในตอนนั้นความฉลาดและความแข็งแกร่งของเขาทำให้นางคิดว่าเขาเป็นศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของนางแล้วเขาก็พูดในใจว่า
ถังซานข้ากำลังจะกลายเป็นเทพทูตสวรรค์แล้วเจ้าล่ะคงถูกข้าทิ้งห่างไปอีกข้าจะไปหาเจ้าอย่างแน่นอนและจัดการกับเจ้าด้วยตัวของข้าเองเมื่อพบกันอีกครั้งเจ้ามีเพียงสองทางเลือกเจ้าจะยอมจำนนหรือยอมถูกทำลายนอกจากท่านปู่แล้วเจ้าคือผู้ชายคนเดียวที่ข้าไม่เกียรติข้าหวังว่าเจ้าจะไม่ทำให้ข้าผิดหวัง
และเซียนเต้าหลิวก็พูดว่าเซียวเซีย น้ำเสียงของเซียนเต้าหลิวปลุกให้เซียนเหลินเสียตื่นจากภวังค์ความคิดและนางก็เอ่ยขึ้นว่า
ท่านปู่หลานควรทำอย่างไรดี
เซียนเหลินเสียก็จ้องมองอย่างแน่วแน่อีกครั้งด้วยเหตุผลบางอย่างเมื่อเขานึกถึงชื่อของถังซานหัวใจของนางก็ลุกเป็นไฟครั้งแรกที่นางพบถังซานด้วยคำแนะนำของนิ่งฟงจื้อและครั้งสุดท้ายพวกเขาก็กลายเป็นศัตรูกันนางแอบปลอมตัวเข้าไปในจักรวรรดิเทียนโตนับนานเป็นทศวรรษแต่ว่าแผนการทั้งหมดที่กำลังดำเนินไปได้ดีก็ถูกทำลายลงด้วยฝีมือของถังซานแต่ว่าถึงจะเป็นอย่างนั้นนางก็ไม่เคยเกลียดถังซานกลับชื่นชมถังซานมากขึ้นไปอีกภายในใจของนางนางไม่ต้องการฆ่าถังซานเพียงแค่อยากเอาชนะเขาให้ได้เอาชนะผู้ชายที่นางชื่นชมหรือพูดอีกอย่างก็คือเอาชนะผู้ชายที่นางอยากจะได้มาเป็นผัวและในตอนนี้เซียนเต้าหลิวก็ชี้ไปยังอัญมณีสายวงกลมอยู่บนด้ามดาบพร้อมกับพูดขึ้นมาว่าใช้เลือดของเจ้าเซียนเหลินเสียก็สูดหายใจเข้าลึกๆนางรู้ดีว่าช่วงเวลาสำคัญได้มาอยู่ตรงหน้านางแล้วจากนั้นก็ยกมือขวาขึ้นอย่างช้าๆจับไปที่อัญมณีบนด้ามดาบปรากฏมีเลือดสีแปลกประหลาดค่อยๆไหลออกมาจากนิ้วกลางไหลออกไปทั่วอัญมณีเลือดของเซียนเหลินเสียค่อนข้างแปลกไม่ใช่สีแดงเหมือนมนุษย์ทั่วไปแต่ว่าเป็นสีชมพูจางๆผสมสีทองจางๆและทันใดนั้นมือขวาของนางก็กระตุกนิ้วมือถูกดูดติดกับอัญมณีแน่นขึ้นแล้วก็ทำให้เลือดของนางไหลออกมาอย่างบ้าคลั่งต่อมาก็ปรากฏวงแหวนวิญญาณขึ้นทีละวงอยู่รอบกายของเซียนเหลินเสียมีปีกทั้ง6ปีกปรากฏขึ้นอยู่ทางด้านหลังส่วนเซียนเต้าหลิวก็ยืนอยู่ข้างๆจ้องมองด้วยความเป็นห่วงและเมื่อเลือดของเซียนเหลินเสียไหลออกมามากขึ้นเรื่อยๆอัญมณีบนดาบก็ค่อยๆเปล่งประกายสีทองต่อมาเซียนเหลินเสียก็พบว่าร่างกายของนางไม่สามารถขยับเคลื่อนไหวได้และแสงสีทองที่อยู่ตรงหน้าก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นในตอนนี้ทั่วทั้งวิหารกลายเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์เซียนเต้าหลิวก็ยิ้มออกมาดวงตาของเขาเผยให้เห็นถึงความภาคภูมิใจแล้วเขาก็บ่นพึมพำกับตัวเองว่าข้าเราคอยเวลานี้มานานมากแล้วถังเฉินสุดท้ายเจ้าก็ตามหลังข้าอยู่หนึ่งก้าวถึงแม้ว่าข้าจะไม่สามารถไปถึงระดับ100แล้วกลายเป็นพระเจ้าได้แต่ว่าหลานของข้ากำลังจะไปถึงระดับนั้นได้อย่างแน่นอนน่าเสียดายที่ข้าไม่รู้ว่าเจ้ายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่าข้าก็อยากรู้นะว่าเจ้าจะมีสีหน้าอย่างไรเมื่อเห็นหลานรักของข้ากลายเป็นพระเจ้า <laughs> เซียนเต้าหลิวหัวเราะออกมาอย่างมีความสุขจากนั้นเขาก็ยกขาขึ้นก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าวด้วยความยากลำบากไปยืนอยู่ที่ด้านหน้ารูปปั้นทูตสวรรค์สีเทาแล้วก็พูดขึ้นมาว่าหลานรักนี่คือช่วงเวลาที่สำคัญของเจ้าและก็ยังเป็นช่วงเวลาสุดท้ายของปู่เช่นกันไม่ว่าจะเจ็บปวดทรมานมากแค่ไหนเจ้าต้องอดทนทำให้สำเร็จในวันข้างหน้าถ้าหากว่าได้พบพรหมยุทธ์ที่ชื่อถังเฉินเจ้าต้องเอาชนะเขาแทนปู่เพราะนั่นคือคู่ปรับตลอดทั้งชีวิตของปู่
ท่านปู่ท่านกำลังจะทำอะไร
เซียนเหลินเสียพยายามอ้าปากตะโกนจ้องมองไปยังเซียนเต้าหลิวนางมองเห็นแววตาปู่ของนางที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนความมีเมตตาเซียนเต้าหลิวก็ยิ้มเล็กน้อยก่อนจะตอบว่าเด็กโง่เมื่อมีได้ย่อมมีเสียนี่คือหน้าที่ของปู่ในฐานะผู้พิทักษ์ทูตสวรรค์ข้ามีชีวิตอยู่ก็เพื่อการส่งมอบการสืบทอดตำแหน่งทูตสวรรค์ถ้าหากว่าไม่มีปู่หลานคงทำขั้นตอนสุดท้ายไม่สำเร็จอย่าได้รู้สึกเสียใจไปเลยตอนนี้เจ้าไม่สามารถขยับได้เช่นนั้นแล้วก็ไม่มีทางที่เจ้าจะหยุดปู่ได้จำคำพูดของปู่ให้ดีนำความรุ่งโรจน์มาสู่จักรวรรดิวิญญาณยุทธและเมื่อได้พบถังเฉินเจ้าเอาชนะเขาแทนปู่ด้วยและในขณะที่พูดอยู่นั้นก็มีเปลวไฟสีทองที่รุนแรงพุ่งออกมาจากร่างกายของเซียนเต้าหลิวเปลวไฟนี้ไม่ได้มีความร้อนแต่ก็สามารถทำให้ร่างกายของเขาค่อยๆจางหายไปได้เมื่อเหตุการณ์เป็นเช่นนี้มันก็ทำให้เซียนเหลินเสียตกใจเป็นอย่างมากพร้อมตะโกนออกมาว่า
ท่านปู่อย่า
เซียนเหลินเสียพยายามอย่างเต็มที่เพื่อหยุดการกระทำของปู่ของเขาแต่ก็เหมือนอย่างที่เซียนเต้าหลิวได้พูดไว้นางไม่สามารถขยับได้นิ้วมือของนางยังคงถูกดูดติดเข้ากับอัญมณีของดาบร่างกายของเซียนเต้าหลิวเป็นสีทองเปลวไฟที่อยู่บนร่างกายของเขาเขาเป็นคนจุดมันขึ้นมาเองไม่เพียงแค่เผาผลาญพลังวิญญาณเท่านั้นแต่ว่ายังรวมถึงร่างกายจิตวิญญาณและทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดของเขาเปลวไฟทูตสวรรค์ที่บริสุทธิ์ที่สุดค่อยๆเผาผลาญร่างกายเขาให้มอดไหม้ในขณะเดียวกันรูปปั้นทูตสวรรค์ที่อยู่ด้านหลังกำลังดูดกลืนกินพลังที่ปะทุออกมาจากเปลวไฟและก่อนที่เซียนเต้าหลิวจะจากไป เขาก็ได้บอกว่าเสียเสียปู่มีอะไรบางอย่างที่จะบอกหลานมานานมากแล้วเหตุผลที่แม่ของเจ้าใจร้ายกับเจ้ามาโดยตลอดทิ้งเจ้าไปตั้งแต่เจ้ายังเป็นเด็กนั่นก็ไม่ใช่ความผิดของนางทั้งหมดพ่อของเจ้าไม่ได้ตายโดยน้ำมือของพรหมยุทธ์เฮาเทียนถังเฮาในตอนนั้นถังเฮาเพียงทำให้เขาได้รับบาดเจ็บสาหัสเท่านั้นแต่ว่าคนที่ฆ่าพ่อของเจ้าจริงๆก็คือปีปีตงแม่ของเจ้าด้วยคำพูดของเซียนเต้าหลิวมันก็ทำให้เซียนเลนเสียตกใจเป็นอย่างมากพร้อมกับอุทานออกมาว่า
อะไรนะท่านปู่บอกว่าท่านแม่ฆ่าท่านพ่ออย่างนั้นหรือ
เซียนเลนเสียจ้องมองไปยังปู่ของนางอย่างไม่เข้าใจเซียนเต้าหลิวก็ถอนหายใจพร้อมบอกว่าอดีตก็คืออดีตทุกอย่างได้ผ่านไปแล้วในตอนนั้นพ่อของเจ้าต้องการลังให้นางอยู่กับสำนักวิญญาณยุทธจึงใช้วิธีการที่ไม่เหมาะสมแต่ก็ไม่มีใครคาดคิดว่านางจะอดทนมานานหลายปีก่อนที่จะลงมือสังหารพ่อของเจ้าการที่ปู่ไม่สังหารนางก็เป็นเพราะหลานเพราะว่าเจ้าไม่มีพ่อแล้วปู่เลยไม่อยากให้เจ้าขาดแม่ไปอีกคนจึงละเว้นชีวิตนางหลังจากที่เจ้ากลายเป็นเทพทูตสวรรค์คิดให้รอบคอบก่อนว่าจะจัดการกับนางอย่างไรแล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ปู่ต้องเตือนเจ้าบนดินแดนโต้หลัวหากมีใครที่สามารถจะมีโอกาสกลายเป็นพระเจ้าได้คนคนนั้นก็คือแม่ของเจ้าหัวใจของนางถูกกลืนกินไปแล้วด้วยความชั่วร้ายหากนางประสบความสำเร็จนางจะกลายเป็นเทพรากษสซึ่งก็เป็นศัตรูกับเจ้าในฐานะเทพทูตสวรรค์ในใจลึกๆของปีปีตงนางยังคงรักเจ้ามาโดยตลอดเจ้าต้องมีอำนาจในการปกครองจักรวรรดิวิญญาณยุทธแล้วก็ตัดสินใจกับตัวเองว่าจะทำอย่างไรกับปีปีตงส่วนทางฝั่งเซียนเลนเซียเมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็เอาแต่พูดว่านางฆ่าพ่อของข้านางฆ่าพ่อของข้าเซียนเต้าหลิวก็ยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจหลังจากที่ได้พูดออกมาก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไปจากนั้นก็พูดอย่างติดๆขัดๆว่าหลอนล็อกเจ้าคือความภาคภูมิใจของปู่ต้องผ่านการทดสอบครั้งนี้แล้วกลายเป็นเทพทูตสวรรค์ให้ได้ทันทีที่เขาพูดจบทั่วทางร่างกายของเซียนเต้าหลิวก็ถูกเปลวไฟสีทองเผามอดไหม้อย่างสมบูรณ์เมื่อเซียนแลนเซียได้ยินเสียงที่ดังขึ้นมาอย่างติดๆขัดๆนางก็กลับมาได้สติอีกครั้งสิ่งสุดท้ายที่นางเห็นคือดวงตาที่เต็มไปด้วยความอ่อนโยนนางพยายามดิ้นรนอย่างสุดฤทธิ์แล้วก็ตะโกนออกมาด้วยความเจ็บปวดว่า
ท่านปู่
ทันใดนั้นมือของนางที่ถูกดูดติดเข้ากับอัญมณีบนด้ามดาบก็สามารถดึงดาบขึ้นมาจากพื้นได้อย่างไม่น่าเชื่อหลังจากนั้นรูปปั้นทูตสวรรค์ก็ถูกจุติด้วยเปลวไฟสีทองตอนนี้รูปปั้นทูตสวรรค์ที่เดิมทีเป็นสีเทาก็กลายมาเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์อ้าแขนโอบกอดเซียนเลนเสียไว้แน่นและในขณะเดียวกันเซียนเลนเสียรู้สึกได้ทันทีว่ามีบางอย่างกำลังหลอมรวมเข้ากับร่างกายของนางอัญมณีรูปสี่เหลี่ยมบนหน้าฝากก็เปล่งแสงเจิดจรัสมีคลื่นพลังมหาศาลปะทุขึ้นไปในอากาศอย่างต่อเนื่องหลังจากนั้นนางก็สูญเสียความสามารถในการคิดชั่วคราวจู่ๆก็มีเสียงอันสง่างามดังก้องมาจากทุกมุมของแสงสีทองว่า
เทพทูตสวรรค์จุติ
หลังจากที่สิ้นเสียงแสงสีทองทั่วทั้งวิหารก็จางหายไปรูปปั้นทูตสวรรค์ที่อยู่ตรงกลางวิหารก็หายไปเช่นเดียวกันในตอนนี้เหลือเพียงเซียนเลนเสียคนเดียวที่ด้านหลังของนางปีกทั้งสามคู่ก็กางออกแล้วก็เปลี่ยนสีเป็นสีทองอย่างสมบูรณ์เสื้อผ้าทั้งหมดก็หายไปเผยให้เห็นร่างกายที่เปลือยเปล่าซึ่งผู้สปอยก็อยากจะบอกเลยว่าข้าอยากจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆไม่ต้องตายข้าก็ไม่เสียดายแม้กระทั่งชีวิตหากว่าข้าได้เห็นสิ่งนั้น
เฮ้ย
คลายเครียดนะครับจากนั้นก็มีแสงสีทองที่แปลกประหลาดห่อหุ้มร่างกายของนางไว้อย่างสมบูรณ์ราวกับเสื้อผ้าเวลาผ่านไปได้ไม่นานเซียนเลนเซียก็ค่อยๆฟื้นสติกลับมานางถูกปลุกให้ตื่นจากความเจ็บปวดรู้สึกคันไปทั่วทั้งตัวราวกับว่ากำลังถูกมดนับล้านกัดหากว่าเป็นความเจ็บปวดเพียงอย่างเดียวนางย่อมทนได้แต่ว่าอาการคันนี้น่ากลัวยิ่งกว่าความเจ็บปวดทำให้นางรู้สึกราวกับว่าไม่ต่างอะไรกับความตายนางอยากตะโกนออกมาแต่ก็ส่งเสียงไม่ได้อยากจะเกาแต่ว่าร่างกายก็ไม่ยอมขยับความทรมานอย่างไม่มีที่สิ้นสุดกำลังจะทำให้จิตวิญญาณของนางพังทลายลงได้ทุกเมื่อเซียนเลนเสียรู้ดีว่าหากนางล้มเหลวในการสืบทอดเป็นเทพเจ้านางจะกลายเป็นผงธุลีอยู่ในวิหารแห่งนี้ทันทีและในช่วงเวลาสถานการณ์วิกฤตทันใดนั้นจิตวิญญาณของนางค่อยๆปรากฏร่างเลือนลางของคนผู้หนึ่งอยู่ในส่วนลึกของหัวใจ โดยสวมชุดคลุมยาว ซึ่งคนผู้นั้นก็คือปีปีตง ปีปีตงกำลังเฝ้ามองนางด้วยการแสดงออกที่เย็นชา มีเสียงสะท้อนดังก้องในใจเสียเหลินเสียดังขึ้นมาว่า เจ้าไม่อยากจะเหนือกว่าข้า เจ้าเกลียดข้าไม่ใช่หรือ ข้ากำลังรอเจ้าอยู่ ข้าเป็นคนฆ่าพ่อของเจ้าเอง ถ้าอยากจะแก้แค้นก็มาหาข้าสิ และในตอนนี้มันก็ทำให้สติของเสียเหลินเสียสั่นอย่างรุนแรง แม้แต่อาการคันที่น่ากลัวนางก็ลืมมันไปแล้วด้วยซ้ำและนางก็พูดในใจว่า
ปีปีตงข้าเกลียดเจ้า ข้าเกลียดเจ้า เจ้าไม่คู่ควรที่จะเป็นแม่ของข้า แต่ว่าข้าจะไม่ฆ่าเจ้า ข้าจะยึดอำนาจที่เจ้าต้องการมากที่สุด เพื่อให้เจ้าได้ลิ้มลองความทุกข์ทรมาน
จากนั้นร่างของปีปีตงก็ค่อยๆหายไป สิ่งที่เสียและเสียมองเห็นคือ สายตาที่เต็มไปด้วยความดูถูกเหยียดหยามของปีปีตง ความแข็งแกร่งในจิตวิญญาณของนางก็เพิ่มขึ้นอย่างมาก จิตวิญญาณที่ใกล้จะพังทลายก็กลับมาแข็งแกร่งขึ้นอีกครั้ง แล้วปิดกั้นความเจ็บปวดจากอาการคันก่อนหน้านี้ และเวลาก็ผ่านไป ในตอนนี้ความเจ็บปวดก็ทวีความรุนแรงขึ้นมาอีกครั้ง จิตวิญญาณของนางก็กลับมาสั่นคลอนอีกครั้ง นางก็ได้แต่บอกตัวเองอยู่ตลอดเวลาว่า
ไม่ ข้าจะไม่ยอมแพ้
จู่ๆจิตวิญญาณของนางก็เริ่มคลุมเครือขึ้นมาอีกครั้ง แล้วก็ปรากฏมีร่างของใครบางคนปรากฏขึ้นในส่วนลึกสุดของหัวใจ มีเสียงดังขึ้นมาว่าหลานรักอย่ายอมแพ้ ต้องอดทนไว้ นี่คือโอกาสที่ปู่ต้องใช้ชีวิตของตัวเองแลกมา และนางก็พูดออกมาในใจว่า
ท่านปู่หลานจะไม่ยอมแพ้เด็ดขาด จะต้องทำให้สำเร็จอย่างแน่นอน ท่านปู่ไม่ต้องเป็นกังวล หลานจะกลายเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดให้ได้ และก็จะทำความปรารถนาสุดท้ายของปู่ให้เป็นจริง ขอพลังของท่านปู่จงสถิตอยู่กับหลาน
และหลังจากนั้นร่างของเซียนเลนเสียก็สั่นสะท้านอย่างรุนแรง ร่างกายเกิดการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นางที่เดิมทีอายุ 30 ปี ในตอนนี้ก็ดูอ่อนเยาว์ลงราวกับเด็กอายุ 18 ปี ร่างกายที่อวบอ้วนก่อนหน้านี้ก็เกิดการเปลี่ยนแปลง มีเอวเล็กลง หน้าอกก็ขยายใหญ่ขึ้นเป็นหมักแตงโม ดีนะที่ไม่เล็กทั้งหมดยังมีส่วนใหญ่เพิ่มขึ้นมาบ้าง สะโพกโค้งงอ ก้นกลมขาเรียว พร้อมกับอัญมณี รูปสี่เหลี่ยมบนหน้าผากก็แตกสลายหายไป กลายเป็นสัญลักษณ์รูปทูตสวรรค์6ปีกแทน ทั่วทั้งร่างกายลุกโชนไปด้วยเปลวไฟสีทอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีกทั้ง 6 ที่อยู่ด้านหลังของนางถูกปกคลุมไปด้วยเปลวไฟสีทอง และทุกครั้งที่กระพือปีก อากาศโดยรอบจะถูกบิดเบี้ยวด้วยแสงสีทอง หลังจากนั้นเซียนเลนเซียก็คำรามออกมาเสียงดัง พร้อมกับมีหมอกสีทองระเบิดออกมาจากร่างกาย มีกระดูกสีทองที่แปลกประหลาด6ชิ้น ปรากฏออกมาจากร่างกาย ลวดลายบนร่างกายของนางก็กระจัดกระจายทันทีปล่อยให้เห็นร่างกายที่นุ่มนวล ลวดลายสีทองทั้งหมดเปลี่ยนเป็นเส้นสีทองแล้วหลอมรวมเข้ากับกระดูกทั้ง6และกระดูกสีทองทั้ง6ชิ้น ก่อนหน้านี้ก็คือกระดูกวิญญาณซึ่งเป็นสมบัติอันล้ำค่าของจักรวรรดิวิญญาณยุทธมีชื่อเสียงอย่างมากในโลกวิญญาจารย์เพราะว่านี่คือชุดเกราะทูตสวรรค์ก่อนที่จะมาที่นี่เซียนลันเสียได้หลอมรวมกระดูกวิญญาณทั้ง5ชิ้นเข้าด้วยกัน แต่ก็ไม่กล้าหลอมรวมกระดูกวิญญาณส่วนลำตัวเข้าด้วยกัน แต่ว่าตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการสืบทอดความเป็นพระเจ้า ทุกๆชิ้นกำลังหลอมรวมเข้าด้วยกัน กระดูกวิญญาณแต่ละชิ้นเริ่มเกิดเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดอยู่ภายใต้แสงสีทอง และในตอนนี้ก็ไม่ใช่กระดูกวิญญาณอีกต่อไป ทั้งหมดหลอมรวมเข้ากับเส้นสีทอง แล้วกลายเป็นของเหลวสีทองขนาดใหญ่ราวกับลูกบอลยักษ์ที่ลอยอยู่ด้านหน้าห่างจากหน้าอกของเซียนเลนเสีย3 เมตร ในตอนนี้เซียนเลนเสียก็อดทนอย่างมากกับความเจ็บปวดที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหันจนเกือบจะทำให้นางทรุดลงกับพื้น แต่ว่าจิตใจของนางก็ไม่คิดที่จะยอมแพ้แต่อย่างใด เมื่อเขานึกถึงการเสียสละของปู่ของเขา สิ่งนี้ได้กระตุ้นให้จิตวิญญาณของนางอดทนได้มากขึ้น และในเวลาต่อมาก็มีเสียงระเบิดดังขึ้น ลูกบอลแสงสีทองที่เกิดจากกระดูกวิญญาณทั้ง6ชิ้นของชุดเกราะทูตสวรรค์พุ่งเข้าหาเซียนเลนเสียราวกับดาวตกกลายเป็นของเหลวแล้วก็ไหลซึมไปทั่วร่างกายของนางแล้วห่อหุ้มนางไว้อย่างสมบูรณ์และความเจ็บปวดที่รุนแรงอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ก็ปะทุขึ้นมาในจิตวิญญาณของนาง ความเจ็บปวดยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นอีกครั้ง ซึ่งมันก็ทำให้เซียนเลนเสียตะโกนออกมาเสียงดังภายในใจว่ามันยังไม่เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่างจะจบลงแบบนี้ไม่ได้ข้าจะต้องกลายเป็นเทพทูตสวรรค์ให้ได้ข้าจะไม่ยอมแพ้ และในช่วงวิกฤตในตอนนี้ทันใดนั้นร่างที่ 3 ก็ปรากฏขึ้นอยู่ในส่วนลึกของหัวใจเจริญเสียก็จ้องมองด้วยความงงๆเงาที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้คือปีปีตงและเชียนเต้าหลิวซึ่งช่วยให้นางมีแรงกระตุ้นผ่านวิกฤตมาได้2ครั้งนางรู้ดีว่าถึงแม้ว่านางจะเกลียดปีปีตงเป็นอย่างมากแต่ว่าปีปีตงก็เป็นเหมือนกับปู่ของนางที่ทั้งคู่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งต่อจิตใจของนางว่าแต่เงาที่3นี้เป็นใครกันถึงมีความสำคัญมากกว่าปู่ของนางและปีปีตงเงาที่3ก็ค่อยๆชัดเจนขึ้นอยู่ภายในใจของนางเป็นชายหนุ่มผมยาวสีน้ำเงินดวงตาสีครามมีรูปร่างสง่างามกำลังยืนดีดพิณอยู่เมื่อเสียเหลินเสียเห็นเส้นนั้นเขาจึงได้พูดออกมาภายในใจว่าทำไมถึงเป็นเขาไปได้ซึ่งมันก็ทำให้หัวใจของเสียเหลินเสียตกใจเป็นอย่างมากเพราะเขาไม่คิดว่าคนผู้นี้จะมีความสำคัญกับนางมากกว่าปู่และปีปีตงจนกระทั่งในตอนนี้นางได้เข้าใจแล้วว่าชายคนนี้ได้แทรกซึมเข้ามาอยู่ในหัวใจของนางนานมากแล้ว แล้วก็เข้าไปในส่วนลึกสุดของหัวใจนางอีกด้วยการปรากฏตัวของเขาได้ช่วยให้นางเข้าสู่การหลงไหลครั้งที่3ช่วยให้นางเข้าสู่ความเป็นพระเจ้า